โย่ นายไปจัดการเท่านั้นเลย ตรงนี้ฉันเอง เข้ามาเลยพวกตัวประกอบเอ้ย เฮ้ย เฮ้อ ใจเย็นก่อนลูกพี่
โอ้โห
ดูข้างหลังนาย
โอ้
เยี่ยมมาก
ตรงนี้เรียบร้อยดี เออ
เอ่อฮะ
ไซทิสหมอบแล้ว
ไม่ละ ไม่
โอ้พระเจ้า นี่มันอะไรกันเนี่ย จีแมน เพื่อน แย่สุดๆฮะ พวกส้วมมีแต่บ้าอะไรเนี่ยเฮ้ย
หันหลังมางี้ก็เสร็จพี่สิน้อง
เฮ้ย
เออ
ฮะใคร
ใครกัน
ไม่แบตแกทิ้งไฟคำนะจะค่อยลอกก็สบาย
เอ๊ะ เจอศัตรูแล้วสิ
ตรงนี้ฉันจัดการเอง มันนี่เลย
ไม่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 
แค่นี้สบายมาก มาต้องไปกันแล้ว แต่ฉันไม่แน่นๆนะ
ขอขอขอบใจนะ เอิม นี่มันตรงไททันคาเมล่าแมนพอดีเนี่ย แต่เราโดนโจมตีจนได้สินะ ในที่สุดวันนี้มันก็มาถึง รีบพาคนเจ็บเข้าไปก่อนเร็วเร็วเฮ้ย
โอ้
เออไม่ได้นะพวกอย่าออกไปเด็ดขาด เจ้า คนไฟได้ด้วย แย่แล้วเชื่อ ย่ามันโอ้โหเพื่อนฉันอยู่นี่แล้วไม่ไม่
ไม่
โอ้ไม่นะพลังเจอร์นายกำลังจะไปตาย
ฉันขอชื่นชมความกล้าหาญของนายนะ พลังเจอร์แมน ฐานฉันฉันไม่ยอมให้แกเข้าไปทำลายฐานฉันง่ายๆหรอก
นี่แก แก
พี่จะทำอะไรนะ กระจอกเป็นบ้า ฮะ
อืมอืมอืม
อย่าวิ่งหนีสิ
โอ้โห
กลับมานี่ก่อน เอาเป็นว่า ฉันกลับมาแล้วนะทุกคน ฉันไปช่วยที่อื่นก่อนนะ พวกแล้วเจอกันไหม
ขอบใจนะพี่ใหญ่ขอบใจมากขอบใจเล
ขอบคุณนะพี่ใหญ่ขอบคุณมาก
ย
ฉันไม่ได้ออกมาสู้นานแค่ไหนแล้วเนี่ย ฮึ แต่ก็ติดตามสถานการณ์อยู่ตลอด ฮึ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเข้ามา
ฮึ ฮึ โลกไม่ได้ช่วยอะไรแกหรอกนะเพราะฉันมีค้อนเว้ย
ฉันมีโล่เออ
ฮึ
นี่แก
หืม พวกแต่พวกส้วมมีพวกที่ใช้ jetpack ไม่ได้ด้วยกันเหรอ บินโดยไม่ใช้ jetpack เนี่ยเนาะ แกมันเป็นตัวบ้าอะไรกัน
ฉันไม่ตาย
เจออีกเหรอ ฮัว อย่าอยู่ซะเถอะ ฮัว อึดเป็นบ้า เอาล่ะพลังเจอ เรามาลุยงานกันต่อให้เสร็จเถอะ
ได้เลยพี่ใหญ่ ข้างล่างผมจะจัดการเอง
เข้ามาเลย
เออ เออเจ็บเป็นบ้าเลย
ยังมีคนรอดเราอีกเหรอเนี่ย
เออเจ็บละ
โอ้ย
ฮะ โย่ ฮึ ฮึ เฮ้ย มาช่วยแล้วล่ะ
แกจะไปไหน ยั่ว
เดี๋ยวเข้ามาเราเร็ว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 ไม่ต้องห่วงนะพวก
ไม่ต้อง
ทีมแพทย์กำลังมาช่วยนายแล้วเดี๋ยวนั้นก็ได้กลับไปที่ฐานแล้วล่ะ
ทำดีมากพันเจอร์แมน
ขอบใจ
อะ
ฮะ เธออยู่ตรงนี้เนาะฉันจะไปจัดการเอง
โอ้อย่างนี้ก็ไม่สนุกละสิไอ้ฉันจะช่วยนายหน่อยก็ดีนะพวก
เอออ้า
โอ้ ทำดีมาก
เฮ้ยจะหนีกันไปที่ไหนอ่ะเดี๋ยวก่อนดิ ลองของเล่นใหม่ก่อนอย่าเพิ่งหนี
เอ้ยสบาย หืม
สถานการณ์โอเคเรียบร้อย
มีอะไรลูกพี่
เออ
เฮ้
นี่
ฮ่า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 
นี่แก
ตรงนี้พี่จัดการเองน้อง
จะลองดีกันเหรอ
เฮ้ย
ความเร็วแกตามฉันไม่ทันหรอกนะ
ใครบอกจะตามแกไปกันหรอไอ้ควายเอ้ย เดินทับหน้าได้พวกเรา
เป็นไงล่ะพวกเจ๋งใช่ไหมล่ะ เฮ้ยวาสนาอย่างเราคงมีคำว่ารักนี่เวลางานนะเพื่อนโอ้โอเคเพื่อนมันมานู่นแล้วโอ้ขอบคุณมากเฮ้อ
หรอกนะ
โอ้หน้าเรียวดีนายอ่ะ ไปเยอะนี่ อยู่นิ่งๆ
อย่างงั้นแหละ
โอ้โหยิงยังไม่โดนเลย ต้องมันเลยหรือไงกันอ่ะนายยิงขนาดนั้นมันยังยิงนายไม่โดนเลย ไม่นะไม่นะไม่นะ น้ำมันกิจ skibidi นี่
Whoever for nothing eight. And nothing. Oh,
เยี่ยมมากทีวีวูแมนอย่างนั้นแหละที่ฉันต้องการ ไปเลยพวกเราไปช่วยเขาเร็ว ไงพวกเท่ใช่ไหมล่ะ เออ ทีวีวูแมนเออ โถ่ไอ้เรา ก็ดูคนละเบอร์ ศัตรูศัตรูข้างนอกยิงได้
ไม่ยอมให้ผ่านไปง่ายๆหรอกนะ
อะไรนะให้พูดใหม่สิ ไหนไหนข้าผ่านทางแกอะ เดี๋ยวรอแล้วพวกนายเฮ้
เฮ้ยไม่อยากให้ไปง่ายหรอกนะ
โอ้ยบ้านะกูภาษาเป็นบ้า
ระวังระวังระวังยิงยิง เฮ้ยถอยเร็วพวกนายเออ
เฮ้ยไอ้บอยมาส้มแกทำบ้าอะไรของแกวะฮะ เฮ้ย ปัดโถเว้ยไม่น่าเลย คงต้องใช้แผนสองแล้วล่ะพวกนาย
ทำไมเขาไม่รักฉันสักทีเฮ้ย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  ตายซะ หยุดเห่าสักที เป็นไงบ้างเพื่อนสถานการณ์ฝั่งโน้นเนาะ เออไม่นะ แย่แล้วเพื่อนรถถังพังแล้วสิ พวกนายเนี่ยไม่เคยทำอะไรสำเร็จกันเลยนะ วิ่ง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 เจยวิ่งแล้วพวกเราไปไปไป
ดูใครตัวมันก่อนอย่าเพิ่งช่วยกัน
เดี๋ยว
ไม่ได้เจอกันตั้งนานพวกนาย
จะทำสปิเกอร์แมนนี่ โอ้พระเจ้าไม่นะเออ
เฮ้อฮ่าฮ่า
เออ วิ่งไปพวกเราวิ่งวิ่งเข้าไปหาที่หลบเร็ว
เฮ้ย คิดจะหนีกันงั้นเหรอ
ไม่
ไม่ให้หนีหรอกเว้
อย่านะ เออ
ย
ให้เพื่อนมาดูนี่สิ ไททันสปิเกอร์แมนล่ะ เออ ตาย ทำอะไรโง่ๆนะ โผล่หัวมาจนได้นะไอ้กล้อง
เรียกพี่ว่าไอ้นี่ไม่ดีเลยนะสปีกเกอร์
แล้วใครสนกันวะฮะ
เฮ้ยหยุดทำแบบนั้นน่ะแล้วนะ
เฮ้ยเออ
ไปไหนมันนี่
เออ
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 มานี่เลย โอ้ยไอ้เลี้ยมโผล่มาทำไมตอนนี้วะ
หันหลังแบบนี้ก็เสร็จแล้วเซ่ <laughs> จืบ
เออ เออใครกัน
โถ่เว้ยฮึ
เอ้ยไอ้ปลวกเอ้ย
จีแมนเฮ้ย เฮ้ย ไม่นะพลันเจอร์นี่แก เฮ้ย คุยดีไม่รู้เรื่องใช่ไหม เหรอ
เออ
โง่
เออ
ทำไรบ้าๆอืม ถ้าจะเตรียมแผนสิ่งฉันมาเตรียมให้ดีกว่านี้ก็แล้วกัน
ดีแล้วล่ะแต่แกมันโง่
เจ้ ย
เออ
สปีกเกอร์ทนไว้นะ
ไปนะเว้ย
ยิงสกัดเขาไว้
ไอ้ท่าน cameraman
ยิง
เออ รอบนี้ฉันฝากไว้ก่อนนะ เฮ้ย
เออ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 
ขอบใจเธอมากเลยนะทีวีแมน
แล้วผมล่ะ
มาจบเรื่องนี้สักทีเถอะ ฮึตายคาเท้าฉันไปซะ
นี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรกับผมมากมายเนี่ย นี่ผมทำอะไรลงไป เออไม่นะ โถ่ยไอ้พวกส้วม ฉันจะฆ่าพวกแกให้หมดเลย เฮ้ย ภารกิจสำเร็จแล้วลูกพี่ทำดีมาก
ขอบใจมากเลยนะที่ยอมแรงมากับฉัน
อย่าเข้ามานะเว้ย เพื่อนช่วยฉันด้วยไม่ฉันยังไม่อยากตาย ดูเหมือนว่ามือฉันว่างพอดีเหรอ แย่หรอกไอ้ซอยพวกส้มเฮ้อ
ไอ้ท่านสปีกเกอร์แมนเขา ไม่นะ
มองหน้าหาเรื่องยังไงวะ
ตายซะแก
ฮะ มันนี่เลย ไหนไหนไหนที่ว่าเก่งออกมากันให้หมด
ตัวใหญ่ซะเปล่า
ทำอะไรก็โง่นะ ล้อมเข้าไปเลยพวกเราล้อมเขาไว้ ยิงได้เลย ฮ่าฮ่าฮ่าเจอกันชั้นหน้าไหนพวกเว้นตะไลเอ้ย มาเลย
โอ้โหเร็วจริงแท้หมอนี่ ไม่เหลืออะไรให้ฉันจัดการเลย โอ้
เยี่ยม เอ้ย ตายสิแก เนี่ย ไม่เป็นไรเพื่อนเหรอปะโถโห
ถล่มพวกมันให้สิ้นซากไปเลยฮ่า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 
ตัวโหใหญ่เป็นบ้า
โอ้
หนึ่งสอง
โอ้ มา
เยอะโอ้โหตัวนี้ตัวใหญ่เป็นบ้าเลยนะลูกพี่ตัวเท่าเราเลยอ่ะ
โอ้ เอ้ยนี่แก
เฮ้ย หืม
เออ
มันนี่วะ
กินเข้าไปกินเข้าไป อือ ฮึม
อะจืบโอ้โห
เป็นไงบ้าง
ฮะ
เออพวกของนายเหรอ
นี่ทุกคน ยินดีต้อนรับกลับมาลูกพี่ยินดีต้อนรับกลับ
นับตั้งแต่นี้เราสองเผ่าพันธุ์ เป็นหนึ่ง
ติดหลอกนะลูกพี่เนี่ย <laughs>